วัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับสิ่งที่หลายหลายคนรอคอยมานานเป็นจริงแล้วนะครับทางบันไดเนมโคกได้เปิดตัวเกม FOMA 8 k i n อ of d e ในงาน The g a เ e a w a อ d ว2025ที่ผ่านมาเมื่อเดือนธันวานะครับโดยมีกำหนวดวางจำหม่ในปี2026นี้ภาคนี้ถือเป็นการก้าวกระโดดทั้งใหญ่ของทีวีโดยมีการเปลี่ยนแปลงและฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจตรงนี้ครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีกราฟิกาาคนี้ใช้ Unreal Engine 5นะครับทำให้ภาพมีความสมจริงระดับ Next Gen ระบบคารลีเป็นเทคโนโลยีการจำลองเมฆแบบใหม่ที่ p r o j e c S พัฒนาขึ้นเองแทนที่ระบบถูกสกายเดิมทำให้เมฆมีหลายชั้นนะครับและมีผลทางที่ผิดต่อการยิในและการมองเห็นที่สมจริงกว่าเดิมการดำเนินเรื่องแบบเรียวไทม์ซินเนอรติกทักจีนการเล่าเรื่องที่ใช้ทักจีนแบบเรียวไทม์ที่มีผู้เล่นสามารถขยับมุมกล้องไปมาในห้องนักดิน หรือตัวตอบกับตัวละครอื่นได้ท้ายกับภาคแอสเซอร์ฮอลลีคนส่วนเกมเพย์และระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ Wingman Command ระบบสั่งการฝูงบินกลับมาอีกครั้งโดยครั้งนี้คุณจะคุมฝูงบินที่ชื่อ Joker's ์สควอ o อและสามารถสั่งการเพื่อนร่วมฝูงบินผ่านปุ่มดีแทดได้นะครับ <c oughs> เหมือนกันกับภาคหก มันทิพาย s สเปเชียเวฟคอนในภาคนี้เครื่องบินบางรุ่นอาจจะสามารถติดตั้งอาวุธพิเศษได้มากกว่าหน, <of> นึ่งชน้นในคราวเดียวจากเดิมที่เราสามารถเลือกได้แค่ชนิดเดียวนะครับระบบวิกเกิตดางเน็ตากเครื่องบินที่ถูกยิงระเบิดกางอากาศจะมีฮิตบ็อกและสามารถสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินที่บินเข้าไปชนหรือโดนสะเก็ดได้ สคอร์ดไดนามิกเน้นความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมฝูงบินมากขึ้นโดยระหว่างคลอรกดจคุณจะได้ใช้ชีวิตและพูดคุยกับสละครอื่นๆบนเรือบรรทุกเครื่องบินเอนดูลรด์และอีกหนึ่งข่าวดีนะครับภาพานี้เราสามารถเล่นโคอุปออนไลน์กับเพื่อนได้และสามารถเล่นแบบคอร์แพตฟอมได้นะครับเป็นอะไรที่ว้าวมากนะฮะอยากให้มีแบบนี้มาตั้งนานแล้ว และสุดท้ายนะครับ x m a t 8จะลงให้จับแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series และ PC นะครับตกใจรอแทบไม่ไหวนะครับ <c oughs> รบทเสียคลิปนี้ก็มีข้อมูลมาบอกเพื่อนประมาณนี้นะครับก็รอ,อดูกันต่อไปครับว่าทางมัรไดจะปล่อยตัวอย่างใหม่หรือมีเดมโมให้เรามาล,ลองเล่นกันไหมนะครับก็สวัสดีครับ